สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าเปียกก็กำลังพามา ชมสวนอีกนะคะ มาดูการ ปลูก นี่นะคะ ปลูกไม้ชนิด โอ้ อันนี้นะคะก็กำลังเตรียมดินนะคะ น้องปอมกำลังเตรียมดินมากับคุณลุงนะคะ ว่าเราจะมาปลูก ขิงนะคะ และตอนนี้ก่อนที่จะปลูกขิงนะคะ ป้าก็พามาดูโอ้โหนี่ดอกไม้ชนิดนี้ยังเหลืออยู่ตรงนี้นะคะ ดีจังเลยมีแค่ 2-3 ต้น 2-3 ลำต้นนะคะ แต่ว่าออกดอกสวยงามมากเลย เหลืออยู่3 ลำต้น <laughs> แต่ว่าออกดอกมา2นะคะ เอื้องแปรงสีฟันนะคะ ทุกท่านเอื้องแปรงสีฟัน แต่มันยังไม่เป็นทรงแปรงสีฟันเท่าไหร่นะคะ ไม่รู้ว่ามันเพิ่งจะเกิดยังไม่เป็นรูปทรงหรือว่ามันจะโรยแล้วเนี่ยป้าไม่ได้เห็นนะคะอู้ดีจังเลยนี่ค่ะ เอื้องแปรงสีฟันนะคะ ทุกท่าน ตอนนี้นะคะ คุณลุงแล้วก็น้องปอมก็กำลังเตรียมดินนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ คุณลุงก็มาเอาดินจากตรงนี้ใส่กระถาง แล้วก็กำลังจะเอาไปปลูกนะคะ เดี๋ยวเราจะปลูกขิงกันนะคะ ปลูกขิงเอาไว้เพราะว่าเป็นสมุนไพรประจำบ้านที่มีความสำคัญมากณเวลานี้นะคะ ขิงมีประโยชน์หลายอย่างนะ ทั้งทำอาหารทำเป็นน้ำต้มสมุนไพร ก็ได้นะคะทำเป็นยาได้นะคะสำหรับขิงทำอาหารก็ผัดไก่ใส่ขิง ผัดหมูใส่ขิงก็อร่อยนะคะ แล้วก็ต้มน้ำขิง โอ้โหทำได้หลายอย่างทั้งเมนูข้าวหวานนะคะ ดีมากเลยนะคะสำหรับขิงแล้วถ้าเยอะๆเขาก็เอาไปผลิตเป็นขิงผงนะคะ แต่ถ้าเราต้มขิงสดๆมีที่สวนของเราเองสมุนไพรประจำบ้านมันก็ดีด้วยนะคะ ทุกท่าน ตอนนี้กำลังเตรียมดินกันนะคะ นี่นะคะก็เตรียมดินแล้วนะคะ เมื่อเตรียมดินแล้วป้าก็จะทยอยปลูกนะคะ ทุกท่าน อันนี้ก่อนที่จะปลูกขิงนะคะอันนี้จะปลูก กล้าพันธุ์ของต้นมิราเคิลก่อนนะคะ อันนี้คือเมล็ดของมิราเคิลต้นไม้มหัศจรรย์เดี๋ยวป้าจะ เอาลงเพาะชำไว้นะคะ กล้าไว้นะคะ นี่นะคะ เป็นเมล็ดของ มิราเคิลนะคะ อะไรเหรอ
เปิดน้ำไว้มัน
เอาเปิดน้ำใส่น้ำตก อันนี้นะคะ ไม่รู้เอาลงด้านไหน แต่ไม่รู้ป้าก็จะเอาเหน็บลงไปเลย ถ้าเกิดขึ้นมานะคะ ถ้ามิราเคิลเกิดขึ้นก็จะเอาไปขยายพันธุ์นะคะ อันนี้ป้าก็เอาเหน็บไว้ก่อน อันนี้ตัวเมล็ดของมะนาว เอาไว้ในกระถางเดียวกันก่อนนะคะ เนี่ย อันนี้ก็คือเมล็ดของต้นมิราเคิลนะคะ ป้าก็จะเหน็บไว้ถี่ๆกันพอที่จะแยกต้นกล้าไปปลูกเท่านั้นเอง หวังว่าจะเกิดเด้อ เกิดให้หน่อยเด้อ เมล็ดของมิราเคิลเอาลงไปเยอะๆเลย ถ้ามันเกิดขึ้นด้วยกันไม่มีปัญหา เพราะจะแยกไปปลูกอยู่แล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวพอมันเกิดขึ้นก็จะแยกหน่อออกมาใส่ถุงนะคะ เอามาใส่ถุง พอต้นกล้ายาวพอที่จะไปปลูกลงดินได้ก็เอาไปปลูกนะคะ ปลูกไว้เยอะๆ ต้นไม้มหัศจรรย์ จะทำให้เราทานผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว ไม่เปรี้ยวนะคะ คุณสมบัติก็คือจะทำให้เราทานผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวแล้วก็จะกลายเป็นหวาน นี่ก็คือมิราเคิลนะคะ มหัศจรรย์ หวังว่าจะเกิดเนอะ เกิดจากเมล็ดให้ไปปลูกก็จะทนกว่าที่เขาชำกิ่งตอนมานะคะ น้องปอมเอามาแล้วก็เอาน้ำราดราดราดเหมือนพวกนี้ลูก จะได้ปลูกได้ อันนี้เสร็จแล้วนะคะสำหรับกระถางมิราเคิลนะคะ นี่ป้าก็กล้ากระถางมิราเคิลแล้วน้องปอมก็จะเอาน้ำราดราดดินที่เอามาใหม่อะลูกราดราดนิดหน่อยไม่ต้องเยอะพอที่จะมันบีบได้เท่านั้น เดี๋ยวค่อยลดอีกทีหลัง อันนี้ป้าจะทำการปลูกขิงแล้วนะคะก็กระถางไม่ต้องสวยก็ได้นะคะสำหรับปลูกมิราเคิลกระถางแบบเดี๋ยวเอาออกเลยมันก็ไม่ออกนะเนาะไม่เป็นไรออกได้เท่าไหนก็เท่านั้น คือขิงนี้เราสามารถเอากระถางเก่ากระถางที่มันชำรุดอะไรก็ปลูกได้เราไม่ได้เอาไปโชว์นะคะ ไม่เหมือนดอกไม้นี่ป้าจะปลูกแล้วก็จะต้องหักง่ายๆนะคะ ก็คือไม่ต้องอุ้ยเดี๋ยวหน่อจะหักก่อน ก็คือประมาณเท่านี้ก็พอนะป้าจะเอาลงกระถางละ1ต้น แล้วมันก็จะแตกหน่อแตกอะไรออกของมันเองนะคะ น้องปอมเดี๋ยวเอา มาช่วยยายมาช่วยเลื่อนกระถางเข้ามาใกล้ๆให้ยายหน่อย ถ้าเป็นกระถางใหญ่เดี๋ยวจะเอาใส่2-3ต้นก็ได้2ก็พอ2หรือ3หรือ3ดีกว่านะ อันนี้น่าจะได้3เดี๋ยวมันจะไปแตกอีก นี่นะคะ ปลูกลงไป1หน่อ1ต้น2แล้วก็ ไม่ต้องใหญ่อันนี้ อันที่3ไม่ต้อง เอาหน่อใหญ่มาก เนี่ยนิ้วมือเจ็บเลย นี่อีโป่งนี่เจ็บ โดนอะไรก็ไม่รู้มันเจ็บ นานแล้วโอ้ย ยังไงวะ ขี้ดินมันนี่คือจัง เอ้าดินบ่ล้วนเนาะดินเหนียวดินหิน น้องปอมมาลากตรงนี้แล้วก็ลากอันนี้มาแล้วก็ลากไอ้ที่ปลูกแล้วออกไปเดี๋ยวจะบอกว่าไปไว้ไหน เดี๋ยวให้มันเยอะๆก่อน เลื่อนเลื่อนเลื่อนเข้ามา คือน้ำไม่ต้องใส่เยอะเนาะ นั่นแหละ อันนี้ก็ถ้ากระถางเล็กแล้วก็ กิ่งเดียวก็พอนี่ กิ่งเดียวก็พอ อันนี้กำลังปลูกขิงใหญ่นะคะทุกท่าน ขิงจะมีประโยชน์มาก เป็นสมุนไพรประจำบ้านนะคะ เลื่อนออกไปหน่อยปอม เลื่อนตรงนี้ออกไป เดี๋ยว จะต้องหาที่ก่อนว่าเอาไปไว้ที่ไหนจะได้ไป เรียงปลูกเดี๋ยว อันนี้นะคะ น้องปอมเลื่อนมาให้ยายเลยแต่ว่าอย่าปนกันกับไอ้ที่ปลูกเสร็จแล้วอันนี้เสร็จแล้วนะ เลื่อนมาเดี๋ยวยายจะดูก่อนว่าจะเอาไปไว้ไหนมันจะได้ทยอยเอาออกไปได้ เดี๋ยวก่อน
รถจะล้าง